นั่นเอาไปอยากจะโลกอีก
ตายยัง
เรียนตามหน้าท้องนะครับ เรียน
โอ้ยมามา เขาวางแล้ว
คนเดินมามาเหยียดขาสิ ตัวมันโคตรใหญ่อะไปที่ไหนเลย เลี้ยงเอามันไปเลยนะสั่งสอนน้อง
อยู่ใต้มันออกมาเมื่อวาน
ไปไปไป ไปมดไหมเนี่ย
ประชันจะบอกวิธีมันยังกินไม่หมด
ไปด้วย
ประชันแย่งมันกิน ต้องถาม เนี่ยพี่บัตรพี่บัตรก็ใช่ประชันแกบอกมันยังว่าวิธีกินแมงเม่ามันจะ
อะไรครับที่รัก
แกจะสอนยิบนะ
ที่ฮะ
เอาไปเขาเนี่ย
ให้เขาไปส่งบ้าน
อืมเลิศเนาะเฮ้ยรอกูเด้อรอกูเด้อ ไอ้น้ำปูไม่ไปเขาเหรอ
เขาใส่ถุงมือมีใจเลยเหรอ
ไปไหนกันเนี่ย ไหนหน่าจิ
ไป
เฮ้ย
น้ำปูไม่ไปตลาดเขาเหรอ
พี่เดือน
ใครจับตัวตัว
อย่าลืมบอกมันสั่งซื้ออะไรพี่แล้ว
พี่ปุ๋ยไม่ไปนะไปด้วยได้ไหมเนี่ย
อะไรปุ๋ย
เอาเพื่อนไม่ไปนะ
บ่